รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่หก เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ สำหรับ การอัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสที่หกประจำวันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการคนละครึ่งเฟสที่หกอัปเดตล่าสุดวันนี้ นายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค เปิดเผยว่าขณะนี้แต่ละกระทรวงได้เตรียมมาตรการเพื่อเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นทางด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเรียกทางปลัดกระทรวงการคลังและสสค เข้าหารือในประเด็นดังกล่าวในเร็วๆนี้ ทั้งนี้สำหรับข้อเสนอให้มีการนำมาตรการช็อปดีมีคืน มาใช้อีกครั้งหรือไม่ทางกระทรวงการคลังพร้อมรับข้อเสนอดังกล่าวไว้ นายพรชัยธีระเวชปฏิเสธข่าวคนละครึ่งเฟสที่หก ระบุว่ากระทรวงการคลังยังไม่ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าว ซึ่งตอนนี้ คนละครึ่งเฟสที่ห้า แจกเงินแปดร้อยบาทต่อคนยังใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ถึงสามสิบตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนละครึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยกระตุ้นฟื้นฟู และลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้แก่ประชาชนโดยณวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา คนละครึ่งเฟสที่ห้ามียอดใช้จ่ายรวมทั้งหมด สามจุดสี่สาม หมื่นล้านบาทแบ่งเป็นการใช้จ่ายของประชาชน หนึ่งจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนการใช้จ่าย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลใช้จ่าย หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนการใช้จ่าย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ใช้จ่ายทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดศูนย์สอง ล้านคน ทั้งนี้ ในจำนวนนี้มีคนใช้จ่ายเต็มวงเงิน แปดร้อย บาทแล้ว แปดจุดเจ็ดห้า ล้านคนหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้สิทธิ์ ซึ่งทางด้านนายพรชัยกล่าวอีกว่าสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้ คาดว่าจะขยายตัวตามเป้าหมาย สามถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยการท่องเที่ยวที่เข้ามาเฉลี่ยเดือนละ หนึ่ง ล้านคนจะช่วยให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นไปตามเป้าหมายที่ แปดถึงสิบ ล้านคนต่อปี เศรษฐกิจปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น จากการเปิดประเทศซึ่งจะช่วยกระตุ้น ค่าใช้จ่ายในประเทศ และทำให้มีเงินตราต่างประเทศเข้ามามากขึ้น นายพรชัยกล่าวว่า อย่างไรก็ดีในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ กระทรวงการคลังจะมีการทบทวนตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกครั้ง ทั้งนี้ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ประเมินเศรษฐกิจไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มองไว้ขยายตัวที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งหากมีข่าวอัปเดตสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ หก ความเป็นไปได้นั้นจะเป็นอย่างไร ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันนะครับ และหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการอัปเดตข่าวที่ท่านผู้ชมท่านฟังถามกันเข้ามานะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ